เข้าครัวกับเจ๊กุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้มี2วิธีในการเก็บฟักทองไว้ทานนานๆกันค่ะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีที่1กันเลยค่ะ หั่นฟักทองเป็นชิ้นตามต้องการนะคะ แล้วก็เอาเปลือกเขาออกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะนำฟักทองที่เราหั่นนี่แหละค่ะ ไปล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วพักไว้ให้แห้งค่ะ เจ๊กุ้งทำคลิปการหั่นไว้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ค่ะ หลังจากแห้งสนิทดีนะคะ ต้องแน่ใจนะคะว่าแห้งค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ฟักทองของเราก็จะมีน้ำแข็งเกาะค่ะ และทำให้ฟักทองช้ำได้นะคะ ต้องแห้งสนิทนะคะ แล้วใส่ในกระป๋องพลาสติกตามภาพได้เลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วนำไปแช่ช่องฟิตเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยล่ะค่ะ แช่ในตู้แข็งช่องฟิตนี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่2กันเลยนะคะ นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนค่ะ ต่อน้ำ1ลิตรนะคะ จากนั้นนะคะนำฟักทองที่เราล้างสะอาดแห้งดีแล้วค่ะ ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ปิดฝาต้มให้เดือดได้เลยนะคะ พอเดือดปุ๊บให้ปิดไฟได้เลยค่ะ เราจะไม่ต้มนานนะคะ แค่พอเดือดเท่านั้นละค่ะ พอน้ำเดือดให้ปิดไฟได้เลยนะคะ เราจะไม่ต้มสุกจนเกินไปนะคะ สุกแค่ 50% ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ น้ำเดือดให้ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เทฟักทองที่เราต้มนี่แหละค่ะ ออกจากน้ำได้เลยค่ะ เตรียมน้ำและน้ำแข็งให้พร้อมเลยนะคะ วันนี้น้ำแข็งค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เจ๊กุ้งทำเองค่ะ เตรียมน้ำนะคะ น้ำเย็นนี่แหละค่ะ แล้วเอาฟักทองของเรานะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วนำไปผึ่งให้แห้งนะคะ เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ ลืมนะคะ ต้องไม่สุกจนเกินไปนะคะ สุกแค่ 50% ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ แล้วนำใส่กล่องนะคะ แช่ช่องฟิตได้เลยค่ะ พักให้แห้งนะคะ อย่าให้มีน้ำเกาะนะคะ จากนั้นใส่กล่องพลาสติกปิดฝาเข้าช่องแช่แข็งได้เลยค่ะ2วิธีนี้นะคะ สามารถเก็บได้เป็นปีไม่ต้องออกไปตลาดบ่อยๆเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ